ไปดูชาวนาที่มหาสารคามกันหน่อยท่านผู้ชมฮะคือถ้าที่พร้อมน้ำพร้อมเนี่ยเราลุยกับข่าวนี้กันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมฮะแต่ก่อนนี่
ค่ะ
เป็นท้องนาเนาะนะฮะปลูกข้าวกันแต่ว่าก็อย่างที่ทราบกันดีอะทำข้าวบางทีกำไรมันน้อยแล้วก็ขาดทุนเลยนะครับน้ำก็ต้องสม่ำเสมอนะแต่จริงๆปัจจัยของพื้นที่ตรงเนี้ยนะฮะของไร่ตรงเนี้ยเขาไม่ได้ขาดน้ำนะน้ำเขาพอนะเพียงแต่ว่า
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ปัญหาก็คือทำแล้วไม่คุ้มทุนอ่ะต้นทุนการผลิตข้าวมันสูงมากเลยนะครับเขาก็เลยปรับเปลี่ยนท่านผู้ชมฮะคุณทองสุขอาศัยนานะครับเกษตรกรปลูกพริกขายนะฮะขอไปผิดข่าวผิดคนนะฮะคุณวินัยศรีระหังเนี่ยท่านนี้นะฮะอยู่ที่ตำบลเหล่าโบบานอำเภอเชียงยืนมหาสารคามเล่าให้ทีมข่าวฟัง11ไร่แต่ก่อนทำนาหมดเลยแต่ทำแล้วไม่คุ้มก็เลยเปลี่ยนดีกว่าจะปลูกอะไรดีล่ะปกติกล้วยหอมทองเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
อีสานปลูกไหม ไม่ค่อยเจอนะ
อืม
อาจจะเป็นเนี่ยแหละฮะก็เลยเป็นช่องทางในการขายในการทำเงินนะ
อืม
ใช่ไหมฮะกล้วยหอมทองปลูกที่อีสานเพราะส่วนใหญ่ก็ปลูกข้าวกัน
ค่ะ
แต่เขาต้องปรับเปลี่ยนพื้นที่นิดนึงแกก็ใจกล้านะ11ไร่เพราะว่ากล้วยหอมทองเนี่ยเขาต้องการน้ำสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องรอประมาณ8เดือนถึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตขายได้แต่แกก็ ใจนักเลงอะ ปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้มันเป็นมีท้องร่องอะท่านผู้ชมดูสิก็ต้องใช้เงินลงทุนเยอะนะ
อา
ผมว่าแกก็คงจะมีพอมีทุนน่ะหรือไม่ถ้าไปกู้ยืมมาก็คงต้องแบบวัดดวงกันไปเลยแต่สุดท้ายตอนเนี้ย ผลผลิตมันออกแล้วอะนะผลลัพธ์มันออกมาแล้วมันหอมหวานมากเลยมันคุ้มค่ามากเลยรอ8เดือนท่านผู้ชมตัดขายได้ละพ่อค้ามารับซื้อถึงสวน จะมารับอาทิตย์ละประมาณ1ครั้งตัดขายทีนะท่านผู้ชม400ถึง700กิโลกรัมถ้าขายเป็นหวีเนี่ยก็ราคา50ถึง70บาทขายทั้งเครือเลย250ถึง300บาทนะครับหรือถ้าเป็นโลโลละ20ถึง25บาทท่านผู้ชม ฟังแบบนี้ตัวเลขเยอะงงเอาเป็นว่ารายได้เนาะประมาณ
<chuckles>
20,000 บาทต่อสัปดาห์โอเคไหมท่านผู้ชมนะฮะ
อืม
สร้างรายได้มากกว่าทำนาหลายเท่าตัวเลยฟังเสียงหน่อยครับ
เราปลูกเป็นรุ่นๆนะครับ คือเราไม่ปลูกเป็นรุ่นเดียวนะเราจะปลูก ทยอยปลูกทั้งปี เพราะฉะนั้นผลผลิตที่นี่ จะมีเก็บเกี่ยวขายได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็ตลาดนะครับ ตลาดก็หลังจากที่ปลูกมานะครับ ตอนนี้ไม่พอขายนะครับ 2,000 ต้นนี้ไม่พอขายนะครับ เรามีทั้งตลาดในพื้นที่ตลาดออนไลน์ แล้วก็ส่งพ่อค้านะครับ ก็ฝากท่านใดที่สนใจนะครับ ก็แวะเวียนเข้ามาดูมาเรียนรู้มาศึกษาก่อนนะครับ แล้วค่อยลงมือทำนะครับ สามารถคือกล้วยเนี่ยสามารถทำรายได้มากกว่า ข้าวนะครับ
นี่ดูสิฮะท่านผู้ชม
ค่ะ
คุณวินัยนี่บอกปลูก 2,000 ต้นก็ยังไม่พอขายนะความต้องการตลาดสูงมากเพราะใครๆก็กินกล้วยเนาะ
อืม
แล้วถ้าอย่างในอีสานเนี่ยเขาไม่ค่อยปลูกกล้วยกัน แล้วถ้าในพื้นที่เขามีอ่ะ จะไม่ซื้อเหรอเพราะว่าถ้าไปนำมาจากที่อื่นมันมีค่าขนส่งค่าเดินทางอะไรอีก
ใช่ค่ะ
แต่นี่ก็ปลูกอยู่ในพื้นที่ท่านผู้ชมแล้วแกทำออนไลน์ด้วยโอ้โหยิ่งง่ายเลยนะครับแล้วแกเนี่ยขายพวกหน่อกล้วยด้วยนะสร้างรายได้อีกต่างหากครับท่านผู้ชมเอาเฉพาะขายหน่อนะแกบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยได้เงินหลักแสนบาทกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมดูสิผลผลิตกล้วยหอมทองก็ขายได้หน่อกล้วยก็ขายแค่หน่อก็เป็นแสนแล้วอะโอ้โห
อืม ก็คือตรงนี้แหล่งผลิตเนี่ยเขาไม่ค่อยมีไง พอยิ่งปริมาณผลผลิตน้อยเนี่ยมันก็สามารถอัพราคาขึ้นได้แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยนะคะ
ถูก ครับ